นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พาชมนะคะ ริมแม่น้ำน่านนะคะ หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าวัดใหญ่หลวงพ่อพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ยามค่ำคืนนะคะ เอฟ ซี เวลาสองทุ่มกว่านะคะ ก็ยังมีแสงสีสวยงาม ซึ่งเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ เขาได้ประดับไว้ในช่วงประเพณีลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็ยังประดับแสงไฟไว้นะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยของเรานะคะ ก็คงจะต้องเห็นแสงสีสวยงามเช่นนี้ไปอีกนะคะ จนถึงเดือนมกราคมเลยทีเดียวค่ะ เอฟ ซี เวลาค่ำคืนของเมืองพิษณุโลกจะสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่เวลามีแขกมาเยี่ยมเยือนเมืองพิษณุโลกก็จะบอกว่า เป็นเมืองที่ไม่หลับไหล เพราะว่าจะมีถนนอาหารยามค่ำคืนนะคะ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ กลางเมืองนะคะ จะเห็นเนี่ยค่ะถนนสาย รอบเมืองนะคะ กลางเมืองเลยนะคะ เส้นนี้นะคะ หอนาฬิกา แล้วก็จะวนมาหน้าสถานีรถไฟ ของเมืองพิษณุโลก ยามค่ำคืนนะคะ จะมีอาหารรับประทานมากมายเลยนะคะ ประชาชนคนเมืองเขาก็จะมาเที่ยวนะคะ เมืองพิษณุโลกมารับประทานอาหารนะคะ เป็นเมืองที่ ยามค่ำคืนสวยงามนะคะ แม่น้อยก็เลยพาชมเมืองยามค่ำคืนนะคะ วันนี้เงินเดือนคนงานออกนะคะ คนงานก็พักกันหมดทุกคน แม่น้องน้อยไม่ได้พักนะคะ ก็มา ตรวจดูนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่บริษัทโฮมโปรได้นำมาส่งนะคะ เป็นสุขภัณฑ์ของบ้านท่านอาจารย์ประไพศรีอาจารย์อนนท์และอาจารย์สมร ได้สั่งกระเบื้องนะคะ มาครบหมดแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ วันนี้นกน้อยส่งการการบ้านให้กับท่านอาจารย์นะคะ กระเบื้องห้องน้ำห้องครัวกระเบื้องพื้นบ้านนะคะ มาครบหมด กระเบื้องเสาโชว์กระเบื้อง มานั่งนะคะ มาครบหมดแล้วค่ะ ท่านอาจารย์คะส่งการบ้านนะคะ วันนี้คนงานหยุดงานแต่แม่นกน้อยก็มารับ วัสดุอุปกรณ์นะคะ จากบริษัทโฮมโปร ซึ่งนำมาส่งนะคะ ระบบไฟฟ้าก็มาครบหมดเลยนะคะ ท่านอาจารย์นะคะ ก็ขอส่งงานเลย แล้วก็เราก็รับตรวจงานนะคะ รับของทุกชิ้นนะคะ จากบริษัทโฮมโปรพิษณุโลกแล้วเราก็ไป ที่ห้างดูโฮมนะคะไปสั่งสีให้ด้วยวันนี้เสร็จเรียบร้อยสีมาพร้อมแล้วนะคะตรวจรับกระเบื้องแล้วเราก็ไปดูประตูนะคะประตูวงกบให้กับบ้านท่านผอ.นะคะที่ถ่ายภาพให้ดูตอนขึ้นต้นนะคะก็คือท่านบอกว่าอยากได้ประตูสีขาวหรือว่าสีชมพูนะคะแม่น้อยว่างหนึ่งชั่วโมงก็เลยไปดูให้นะคะไปถ่ายภาพมาเพราะว่าอยากให้ท่านไปเลือกให้ถูกใจ นะคะก็มี ห้างร้านมากมายนะคะในจังหวัดพิษณุโลกอย่างที่เห็นนี่ก็มีโฮมโปรดูโฮม แล้วก็โกบอนนะคะไทยวัสดุนะคะไทยดำรง นะคะ เอส ซี จี แล้วก็อีกหลายบริษัทเลยนะคะที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกก็สามารถที่ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เราก็ อยากให้ลูกค้าอยากให้ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะมาให้แม่น้องน้อยได้สร้างบ้านให้เนี่ยอยากได้วัสดุอุปกรณ์อะไรให้ถูกใจนะคะเราก็สามารถให้ไปเลือกได้นะคะทุกห้างทุกร้านนะคะเราก็จะไปชำระเงินแล้วก็รับของมาให้นะคะตามใจผู้อยู่ทุกหลังเลย เป็นรอบหลายสิบปีเช่นกันค่ะ เอฟ ซี แม่น้องน้อยได้กลับบ้านแต่วันในวันนี้กลับถึงบ้านสี่โมงเย็นถือว่ากลับไวที่สุดในรอบสิบกว่าปีนะคะก็เลยมา สอยขนุนนะคะก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกันบ่อยๆว่าขนุนบ้านเราดกมากแล้วเราก็ปลูกขนุนมาเยอะมากมายหลายสิบต้นนะคะก็ไปรับประทานกันกับเพื่อนร่วมงานกับญาตินะคะก็แจกจ่ายกันนะคะ ดกมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญแม่น้องน้อยเล่าให้ฟังเสมอว่าขนุนแดงสุริยาเนี่ยแดงสุริยาเขาจะออกนอกฤดูออกก่อนใครแล้วก็จะออกระยะยาวถึง เจ็ดแปด เดือนเลยเราได้รับประทานกันหลายรุ่นนะคะในปีหนึ่งเนี่ยเขาจะหยุดออกผลผลิตอยู่แค่สี่เดือนนอกนั้นในแปดเดือนเนี่ยเขาก็จะมีผลผลิตหมุนเวียนให้เราเก็บได้ตลอดนะคะ เอฟ ซี เป็นขนุนถ้าหากว่าท่าน search เข้าไปในใน อินเทอร์เน็ตนะคะก็จะถามเรื่องขนุนแดงสุริยาเป็นอย่างไรเขาก็จะบอกรูปลักษณะนะคะมีกลิ่นหอมหวานกรอบและสีแดงเข้มนะคะต้นนี้ที่แม่น้องน้อยเคยถ่ายให้ เอฟ ซี ดูว่ามีห้าสิบเก้าลูกเขาก็ทยอยสุกออกมาเรื่อยๆนะคะบางลูกที่เห็นเป็นสีดำก็คือคุณกระรอกเขามาเจาะกินแล้วเราก็เลยไม่เอาลงนะคะก็ปล่อยให้เขาสุกดำอยู่คาต้นแล้วก็ให้คุณกระรอกเขามากินของเขาต่อไปนะคะก็เรียกว่าแบ่งปันกันนะคะเราอยู่ร่วมโลกกันแล้วนะคะเป็น สัตว์โลกร่วมโลกด้วยกันเราก็เลยต้องแบ่งปันกันค่ะก็ทยอยเก็บค่ะ เอฟ ซี เขาก็ค่อยๆทยอยแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราก็เก็บไปแบ่งปัน เอฟ ซี จะเห็นต้นเฟื่องฟ้าที่หน้าบ้านแม่น้องน้อย คือเราจะปลูกต้นจำปีไว้รอบบ้านเราเลย เพราะว่าเช้าและเย็นเนี่ยเขาจะส่งกลิ่นหอมทั่วบ้าน แต่ว่าตามโคนต้นไม้ใหญ่เนี่ยแม่น้อยก็จะปลูกเฟื่องฟ้าไว้นะคะ เฟื่องฟ้าหลายๆสีให้เขาเลื้อยขึ้นไปบนยอดไม้ต้นสูงๆ เขาก็จะให้สีสันที่สวยงามนะคะ เวลาเราเดินเล่นอยู่ในบ้านหรือว่าเดินจงกรมเดิน ออกกำลังกายของเรานะคะ เราก็จะเห็นความสวยงามของไม้ดอกนะคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งถ้าเราอยากเห็นความสวยงามของเขา เขายิ่งเจอแดดเขาก็จะยิ่งออกดอกเยอะเลยนะคะ เราก็นำมาปลูกหลายๆสีในชายแม่น้ำริมแม่น้ำหน้าบ้านแม่น้อยก็ปลูกไว้สามสิบกว่าต้นเลยทีเดียวนะคะ เฟื่องฟ้าเขาก็สูงไปอยู่ยอดไผ่ หรือว่ายอดต้นยูคานะคะเขาสูงไปมากเลยแล้วก็สวยด้วยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นการประยุกต์นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ให้ได้เห็นความสดชื่นสวยงามค่ะ เอฟ ซี ก็ธรรมดาของผู้สูงวัยนู่นนิดนี่หน่อยนะคะ เป็นกิจกรรมด้วยนะคะ เรากลับบ้านแต่วันในวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราทำก็คือเรามาตัดต้นไม้นะคะ ต้นมะพร้าวเขาเอ็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเขาสูงขึ้นมาคู่กับต้นมะขามเทศนะคะ เราก็เลยต้องโค่นเขาลงเพราะเขาจะเอ็นมาทับโรงรถหรือว่าโรงครัวของเรานะคะ ก็เลยต้องมาตัด ตัดทิ้งนะคะ ตัดเรียกว่าตัดโคนเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเขาเอ็นมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ โคนมะพร้าวเขาค่อยๆเอ็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าหากว่า ฝนตกชุกๆเนี่ยเขาสามารถที่จะโค่นลงมาได้เลยนะคะ เอฟ ซี เราก็เลยต้องตัดตัดทิ้งค่ะนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ตัดถึงโคลนเลยให้เขาทิ้ง ให้เขา ทิ้งใบให้แห้งแล้วเราก็ค่อยๆกวาดเอาใบนั้นไปทำปุ๋ย แล้วก็เอากิ่งเขาไปทิ้ง แต่ว่าต้นมะขามเทศถ้าต้นใหญ่ๆ เขาก็นำไปเผาถ่านนะคะ ทำ ทำถ่านหุงข้าวปิ้งย่างเนี่ยค่ะ เขาจะแกร่งดีมากเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ต้นมะขามเทศก็โค่นทิ้งซะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบด่าง นะคะ ที่เราปลูกไว้ในรั้วของเรานะคะ ก็สามารถที่จะให้สีสันแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ ทองหลางใบด่างค่ะ ทองหลางเนี่ยเขาก็จะเป็นใบเขาก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็ดอกเขาก็จะมีทั้งสีแดง มีทั้งสีขาวนะคะ ทองหลาง ยอดก็ไปทานกับส้มตำยำลาบอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้นเขาโตพุ่มเขาใหญ่มากเลย เราต้องคอยตัดแต่ง แล้วก็กิ่งที่เราตัดนะคะ ต้นเท่าขาเท่าแขนนะ เอฟ ซี เอาไปปักไว้ลงดินเขาก็แตกขึ้นมานะคะ ทองหลางเนี่ยในการเพาะชำเนี่ยนะคะ ได้เลยนะคะ ตัดแล้วไปเพาะชำได้เลยนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยภาพนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะก็ขอองค์หลวงพ่อพุทธชินราชโปรดประทานพรอันประเสริฐให้กับ เอฟ ซี แม่นกน้อยทุกท่านนะคะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอให้บุญรักษานะคะเทวดาคุ้มครองให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนองขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภาพวันตุเต สาธุสาธุสาธุเราก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะคะก็วันหยุดในรอบสิบกว่าปีที่มีเวลาว่างเราก็เลยหาภาพนะคะในยามค่ำคืนของเมืองพิษณุโลกมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกท่านนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณในความเมตตาปราณีมิตรภาพที่แสนดีจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ